สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส สิ้นสุดการรอคอยนะครับ กับการเปิดตัว All New Honda Click 160 ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ กับรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตออโตเมติกรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายต่อหลายคนเฝ้ารอคอยกันมานาน All New Honda Click 160 รถสปอร์ต AT รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ มาพร้อมกับคอนเซปต์นำหน้าอย่างจ่าฝูง โดยไอเดียในการออกแบบตัวรถนั้น จะเห็นได้ชัดเจนว่าทาง Honda ได้นำเอาสไตล์ของรถ Big Scooter เข้ามาใส่ในตัวรถรุ่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชุด fairing ที่มีความหนามากขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ รวมไปถึงงานดีไซน์ของไฟหน้าที่มีกลิ่นอายของ Forza 350 ในบางรายละเอียด ทางด้านเครื่องยนต์ของ All New Honda Click 160 นะครับ จะมาในพิกัด 157 cc แบบ 1 สูบ ESP Plus ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำครับ Single Overhead Camshaft 4 จังหวะ 4 วาล์วให้แรงม้าสูงสุด 15.4 PS ที่ 8,500 รอบต่อนาที ในขณะที่แรงบิดสูงสุดของตัวรถนั้นจะอยู่ที่ 13.8 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาที จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดนะครับ สตาร์ทมือไฟฟ้าและขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ เฟรมรถจะเป็นแบบ Underbone นะครับ ที่มีชื่อเรียกว่า ESAF ที่มีน้ำหนักเบากว่าเฟรมรุ่นเดิมของ Honda แต่ยังคงความแข็งแรงไว้ ล้อรถจะเป็นล้ออัลลอยขนาด 14 นิ้วทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ขนาดยางหน้า 100/80 และด้านหลัง 120/70 ครับ ระบบเบรกในรุ่น ABS จะเป็นดิสเบรกทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับ พร้อมระบบ ABS ตามชื่อรุ่นเลย ในขณะที่รุ่น CBS นั้นจะเป็นดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลังนะครับ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าจะเป็นแบบ telescopic ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบเดี่ยวทำงานร่วมกับ swing arm เบาะนั่งสูง 778 มิลลิเมตรนะครับ ด้านฟีเจอร์ต่างๆ ของตัวรถที่น่าสนใจนั้นจะมีช่องชาร์จ USB แบบ Type A มาให้นะครับ หน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิตอล LCD ระบบกุญแจรีโมทแบบ Smart Key ระบบไฟ LED รอบคันนะครับ ความจุสัมภาระใต้เบาะอยู่ที่ 18 ลิตร สามารถเก็บหมวกกันน็อกและสิ่งของอื่นๆได้ All New Honda Click 160 นะครับ จะมีให้เลือก 2 รุ่นนะครับ โดยเริ่มต้นจากรุ่น Standard จะมีราคาอยู่ที่ 63,500 บาท และรุ่น ABS จะมีราคาอยู่ที่ 69,900 บาทด้วยกันครับ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส